สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้เลยนะครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดและเป็นตัวพิเศษเลยครับ กับ Toyota Corolla Altis นะครับ จะมีม่านหลังนะครับ ตัวนี้จะมีเบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆครับ หนึ่งในร้อยเลยครับ นานๆจะได้เจอนะครับ คันนี้งามมากๆนะครับ ลองชมลองเช็คดูนะครับ เบาะใหม่เอี่ยมภายในงามๆครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เบาะคนขับจะเป็นปรับไฟฟ้านะครับ Airbag สองใบ Center Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ลองเช็คลองชมนะครับ เรือนไมล์ก็จะมี สาม สีด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับสำหรับคนขับนะครับ เป็นตัวที่หายาก ตัวนี้ลองชมนะครับ ตกแต่งลายไม้สวยๆมาจากโรงงานนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ เน้นใช้งานสวยๆใช้งานง่ายๆอึดทนดูแลสบายก็ต้องเป็น Altis นี่แหละครับ เป็นตัวพิเศษนะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมบางไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รับประกันบอดี้สวยๆเลยครับ ถ้าท่านชอบนะครับ ไปดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่บางแคนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด Auto ตัวท็อปเป็นตัวพิเศษเลยนะครับ ปี สองพันสี่ เบาะหนังภายในสวยๆ ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับสวยมากครับ คันนี้เป็นสีดำค่อนข้างจะหายากซะด้วยครับ สีดำเงาฉ่ำนะครับ เบาะกระเป๋าจิงโจ้ตึงเปี้ยไม่มีใส่ของไม่มีหย่อนคล้อยครับ ภายในสมบูรณ์ครับ มีม่านหลังแบบดึงนะครับ ลองชม ลองเช็ค ลองพิจารณานะครับ ชอบโทรคำเดียวครับ กลิ้งเลยครับ จะส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่หายนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ได้เลยครับ สวยเดิม น่าสนใจมากๆนะครับ หายากนะครับ คันนี้สีนี้ นี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ดูแล้วผมยังอยากได้แต่ผมไม่มีเงินครับ อยากให้สมาชิกในช่องเราได้จริงๆครับคันนี้ สีดำครับเงางาม ล้อ สิบหก เดิมจากโรงงานนะครับ สปอตไลท์ครบ ไฟใสสมบูรณ์ พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอน ภาษีไม่ขาดนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลนะครับ ท่านโทรกริ้งเดียวครับ จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันรถไม่มีหายนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ มีแค่คันเดียวนะครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีมาอีกแล้วนะครับลองชมลองเช็คตรวจสอบดูได้นะครับ ว่าท่านชอบจริงหรือเปล่านะครับ ถ้ารูปไม่พอนะครับ ก็โทรไปขอรูปหรือกดไลน์ขอรูปได้นะครับ รูปมีเยอะมากๆนะครับ ผมจะแยกไปอีกคลิปนึงนะครับ เพราะว่าเกรงว่ามันจะยาวไปนะ สมาชิกจะเบื่อนะครับ ลองชมนะครับ คันนี้สวยนะครับ เป็นเน้นคลิปรอบคันกับภายในมาให้ชมนะครับ อ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษค่อนข้างจะหายาก แต่พอหามาให้ชมได้อยู่ครับสีดำเงางามนะครับ สวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์จะมีสามสีนะครับ ก็ส้มฟ้าขาว ก็นี่เลยครับ สวยมากๆนะครับ ชอบหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า เน้นหาไว้ใช้งาน หนึ่งจุดแปด ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ภายในสวยๆ ใหม่มากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าน่าสนใจ รีบตัดสินใจนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เป็นคลิปยาวเลย คันนี้ผมปล่อยสั้นๆ โดยสรุป ถ้าท่านชอบนะครับ ก็ หารูปเพิ่มกดโทรหาหรือลิงก์ไลน์ไปหาก็ได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คันนี้สวยจริงๆครับ อยากจะฝากไว้เลยครับ จัดเต็มได้จัดไปเลยครับ คันนี้ดีงามเอาไปใช้งานครบเครื่องหรูหราสมบูรณ์แบบสวยๆครับ แบบนี้ชอบหรือไม่รีบตัดสินใจนะครับ รีบโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยครับ คันนี้สวยจริง รีบตัดสินใจครับ